สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันพุธที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 อยู่กับมุกสุปิศราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกมีกลโกงรูปแบบใหม่นะคะที่จะมาเตือนคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะนั่นก็คือว่าเจ้ากลโกงรูปแบบใหม่นี้ก็คือการส่งคลิปนักข่าวแนบลิงก์หลอกให้กดแล้วก็ให้สแกน QR Code นะคะซึ่งบอกเลยว่าห้ามกดห้ามสแกนอันตรายนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพจะหลอกดูดเงินค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดเผยว่าปัจจุบันแก๊งมิจฉาชีพมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการโกงนะคะในการหลอกลวงใหม่ๆเนี่ยอยู่เสมอค่ะซึ่งแม้ภาครัฐแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการกวดขันปราบปรามแก๊งมิจฉาชีพอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามิจฉาชีพก็ยังใช้กลอุบายในรูปแบบต่างๆที่แยบยลทำให้ประชาชนหลงเชื่อแล้วก็ตกเป็นเหยื่อสูญเสียข้อมูลส่วนตัวแล้วก็สูญเสียเงินด้วยซึ่งรัฐบาลนะคะก็ขอเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนทุกท่านระวังรูปแบบภัยอาชญากรรมรูปแบบต่างๆมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างเกราะป้องกันภัยให้กับประชาชนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะซึ่งจากข้อมูลของตำรวจสอบสวนกลางค่ะหรือว่า CIB นะคะก็พบพฤติการการกระทำของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการดูดคลิปวิดีโอของนักข่าวแล้วก็ผู้ประกาศข่าวที่มีเนื้อหาเตือนภัยกลโกงมิจฉาชีพรวมถึงการให้ข้อมูลข่าวสารนะคะเกี่ยวกับวิธีการขอรับเงินคืนซึ่งกรณีที่ได้รับความเสียหายจากการถูกหลอกลวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะจะนำ QR Code นะคะอ้างว่าเป็นศูนย์ยื่นสิทธิ์เฉลี่ยทรัพย์นะคะหรือว่าทนายที่ปรึกษาด้านกฎหมายมาแนบไว้ในคลิปดังกล่าวพร้อมแนบช่องทางการติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน LINE โดยระบุข้อความว่าให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอยื่นสิทธิ์รับเงินซึ่งการกระทำของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในลักษณะนี้นะคะทำให้ประชาชนหรือว่าผู้ที่เห็นคลิปค่ะเข้าใจว่าช่องทางนี้เนี่ยสามารถช่วยเหลือผู้เสียหายจากการถูกหลอกลวงได้จริงจนทำให้มีประชาชนหลายคนนะคะหลงเชื่อแล้วก็สแกน QR Code ติดต่อเข้ากลุ่มไลน์ของมิจฉาชีพทำให้ได้รับความเสียหายนะคะซึ่งก็ขอเตือนภัยประชาชนถ้าพบเห็นคลิปในลักษณะข้างต้นโดยจะมีคลิปที่เป็นวิดีโอของนักข่าวแล้วก็ผู้ประกาศข่าวที่มีเนื้อหาเตือนภัยกลโกงมิจฉาชีพแล้วก็ได้นำ QR Code ซึ่งอ้างว่าเป็นศูนย์ยื่นสิทธิ์เฉลี่ยทรัพย์หรือว่าทนายที่ปรึกษาด้านกฎหมาย มาแนบแล้วก็มีช่องทางติดต่อผ่านแอปไลน์โดยระบุว่าให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอยื่นสิทธิ์รับเงินเนี่ยอย่างที่มุกบอกไปนะคะห้ามแอดไลน์ใดๆทั้งสิ้นหรือว่าห้ามสแกน QR Code เด็ดขาดเนื่องจากช่องทางนี้นะคะเป็นกลโกงที่มิจฉาชีพสร้างขึ้นเพื่อที่จะหลอกลวงซึ่งจะนำไปสู่การหลอกให้โอนเงินจนได้รับความเสียหายขอแนะนำให้ประชาชนค่ะที่ต้องการขอรับเงินคืนในกรณีที่ได้รับความเสียหายจากการถูกหลอกลวงขอให้ท่านนะคะตรวจสอบข้อมูลก่อนว่าคดีนี้เนี่ยมีสิทธิ์ยื่นเฉลี่ยทรัพย์หรือไม่โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ www.amlo.go.th หรือว่าเสิร์ชนะคะคำว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.หากพบว่ามีสิทธิ์ในการขอเฉลี่ยทรัพย์คืนข้างต้นก็ให้ติดต่อแล้วก็ดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ปปง.ได้โดยตรงหรือว่าสามารถติดต่อนะคะผ่านเว็บไซต์ของปปง.เท่านั้นและสำหรับประชาชนท่านไหนที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพทางออนไลน์หรือต้องการปรึกษาปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ AOC 1441 ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา 6 นาฬิกาทางสวทนครพนม FM 90.25 MHz วันนี้มุกสุวิสาราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ